หลังจากออกสำนักของตายูสีดกเก็ต เธอก็รีบรุด ไปหาสิ่งของที่มีค่า ไปให้อาจารย์ที่สำนักวัด ตาโยคี แต่ตอนนี้ยังไม่เจออะไร เธอก็รีบเดินไปเรื่อยๆ เธอเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็มาพบกับเจ้าคว้าชายเดชศักดิ์ เอ๊ะ ใครล่ะ หน้าตาหล่อๆเหลือเกิน อ๋อได้มาพบเจ้าคว้าชาย ในขณะที่อยู่ในไพรไพร ได้มาพบเจ้าควาใจในขณะที่อยู่ใต้ไพร จะไปไหนไปไหน ความตั้งใจของตาน สวัสดีค่ะ เออสวัสดีน้องสาว นี่พี่จะเดินทางไปไหนเหรอ แต่งตัวเหมือนกับ องค์ ฟ้าชายหรือว่าอะไรแบบนั้น ใช่ ผมฉันเองคือเจ้าฟ้าชายเดชศักดิ์ ราชโอรสแห่งนครเทพสิงหน อ๋อเจ้าฟ้าชายเดชศักดิ์ กราบถวายบังคมเพคะ เออสวัสดีน้องสาว แล้วไปยังไงไม่อย่างไรเหรอ คืออย่างนี้น้องสาว อ๋อหม่อมฉัน ไปศึกษาเรียนวิชาอยู่ที่วัดท่าทอง พอศึกษาวิชาจบก็จะเดินทางกลับไปยังนครเทพสิงหน แต่เดินทางไปเดินทางมาก็ มันมาพบกับจุดเดิม มันเดินไปไม่ได้มันหลงทาง อ๋อมันหลงทางใช่ ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันจะช่วย อาจพระโอรสได้ไหม น้องสาวจะช่วยพวกเราใช่ เธอจะช่วยอย่างไรเหรอ บ้านเธออยู่แถวนี้เหรอ ไม่ บ้านฉันไม่ใช่อยู่แถวนี้ เอาแล้วเธออยู่ที่ไหน ฉันอยู่ท่าฉาง ฉันมางานศพ อ๋อ มางานศพใครเหรอ มางานศพคุณพ่อกัน มานศพคุณพ่อกันคุณพ่อวินัยนุรักษ์ อ๋อ แล้วเสด็จ อาพระองค์น่ะ จะเสด็จไปทางไหน ก็จะกลับไปนครเทพสิงหน ถ้าอย่างนั้น ตามน้องมาเดี๋ยวน้องจะพาออกไปจากที่นี่ อ๋อในกานะติสนทนา จอมมาราก็มาถึง หยุด หยุด ฮะ นี่ท่านเป็นใครเนี่ย เราคือจอมยักษ์นิลการ ไอ้นี่จอมยักษ์ มายราบไอ้นู่นจอมยักษ์นิลการนายหนังจำไม่ถูกแล้ว นายหนังงงแล้ว เพราะว่าแก้แก้เลิกแล้วนายหนังงงแล้ว ได้เลยได้เลยเจ้ามือไฮโล เดี๋ยวได้ บริการให้สักห้าเพลง นี่จอมยักษ์ ใช่ เราคือจอมยักษ์มยราช แล้วก็จอมยักษ์ อาจนิลการ แล้วท่านจะเดินทางไปไหนเหรอ เราจะมาจับตัวเจ้าขวาใจเดชศักดิ์ ไปเป็นตัวประกัน เธอเป็นใคร มาขวางฉันอยู่ทำไม ไม่มีแควนตี เธอมาขวางอยู่ทำไม ฉันจะจับตัว เจ้าขวาใจเด็ดศักดิ์ ถ้าจอมยักษ์จะจับตัวเจ้าขวาใจเด็ดศักดิ์ต้องข้ามศพฉันไปก่อน นี่เธอเก่งมาจากไหนเหรอ เธอเก่งมาจากไหน ผู้หญิงตัวนิดเดียว จะมาสู้กับจอมยักษ์อย่างพวกเราเหรอ ก็เอาสิ ถ้าแน่จริงก็เอาสิ โถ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  พลื้อลาวเวอจากนู้ โถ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  ฉันไม่ยอมให้จอมยักษ์อย่างท่าน จับเจ้าขวาใจไปหรอก ทหารก็ลองดูมา มาสู้กันจักยกหนึ่งมา นี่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  โอ้ย เห็นไหมล่ะ โอ้ย โอ้ย มึงทำพ่อกูอีนางเฮ้ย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  โอ้ย โอ้ย แปลก นี่เธอสู้กับจอมยักษ์ได้หรือเนี่ย ฉันมีพละกำลัง ท่านพ่อให้วิชาให้พละกำลัง แล้วก็ให้เวทมนต์คาถาว่า จะไม่เจ็บ ไม่ตาย เหรอ ใช่ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆ หันเราออกจากที่นี่กันได้แล้วจะรีบเดินทางกลับไปยังนครสิงหนป่าชนี้พ่อกับแม่คงคอยใหญ่แล้ว ใช่ หัน เดินทางกันเถอะ นี่เธอ เข้าไปในนครเทพสิงหนกับพี่นะ เข้าไปทำไมล่ะ ก็เข้าไปกราบถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ บ้า ยังไม่ทันรู้จักเลย จะพาเขาไปซะแล้ว เดี๋ยวแล้ว เฮ้ยด้วย จะกว่าใจจีบแล้วล่ะเล่น อ๋อสมควรแก่เวลา สมควรแก่เวลาเจ้ากานานั่งก็ลายาด นั่งกระบาดยิ่งใจ ตั้งซ้ายขวา แม่พิษพลาดในบาทบทก็กมา โปรดเมตตาด้วยรัก ท่านอย่าได้พลักไส หากมีกิจมีการนันตุรา จะเรียกใจเรียกหา แล้วนั่งประทีปคอยมาไหม คำคืนนี้โชคดีมีโชคใจ ให้คุณปลาคุมไป กันทุกคน วอนช่วยเสริมนั่งให้ชื่อเสียงดังกองควักปีควักน้องเอาไว้สักคน ควักเจ้าตาจ้างทุกตานทุกคนควักเงกคนตีบนี้ไกลไว้บน มีอันไรเรียกใจเรียกเออพิษมังยาดาลุงป่าช่วยจอน ผมตีบนังยังไม่เก่งกำกลอน ผมตีบนังยังไม่เก่งกำกลอนอำนวยไว้พรให้ทุกตานโชคดี ตำมาค้าขายตำไรตำนาออกเรือหาปลาให้เป็นเศรษฐี สวนยางพาราพาราเออสวนปาล์มก็มีเป็นเศรษฐีเอ็มเงินจ้า ปลอดทุกข์ปลอดโรคปลอดโรคปลอดภัยสุขกายบายใจสุขสันต์นั้นซา วอนพี่น้องและทุกท่านที่มาแล้วให้เดินทางกลับไปสู่เกีย แล้วก็วงศาจงเจริญ แล้วให้กลับไปสู่เกีย ให้ญาติวงศาจงเจริญ ครับ สำหรับคืนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เจ้าตำบลตาจ้างอำเภอตาช่างทุกท่านทุกคนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยว ได้ครับได้ได้เดี๋ยว ขอเพลงได้ครับก็มาเลยครับ
เดี๋ยว จัด รำวงกันสักรอบนะครับ นะจัดรำวงสักรอบ นะครับ